วัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊มอยเช่นเดิมนะจ๊ะอ่ะวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับ Spin ไนน์ เช่นเดิมนะจ๊ะอ่ะ Spin ไนน์ สวยจบครบทุกเกม ครบทุกแอปอยู่ในอยู่ในแอปแอปเดียวอ่ะเออ Spin ไนน์ สีฟ้าเหนียวซับแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นสล็อตคาสิโนโป๊กเกอร์โป๊กเกอร์กีฬากีฬาหวยเหยมีหมดนะจ๊ะที่รักษาอ่ะวันนี้เปิดหัวด้วย พี จี เลยแล้วกันเน่นอกจาก พี จี แล้วเขายังจะมี เอ สามสามสาม จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์อะไรก็แล้วแต่นะ blah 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 มากมายก่ายกองเลยแล้วแต่ทุกคนจะเลือกเล่นนะเอาวันนี้เจ๊ก็อยากจะแบบว่า Thairiverwonder แล้วกันอ่ะไม่ได้เล่นน้องมานานมากๆแล้วก็อยากจะแบบว่าย้อนไปเล่นแบบว่า สักครั้งหนึ่งสำหรับเกมนี้เพราะว่า เมื่อนานมาแล้วอ่ะเคยเล่นเกมนี้แบบว่าเป็นเกมทำเงินที่แบบว่าทำเงินได้ดีเกมหนึ่งเลยทีเดียวนะ Thai River Wonder นะจ๊ะอ่านี่หน้าจอน้องก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวรอน้องโหลดสักครู่ปรึบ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  อ่ะ เริ่มกันเลยจ้ะปรึบเราก็มาปรับ bet กันเลยนะจ๊ะ อ่ะขอ bet อยู่ที่สามสิบบาทแล้วก็เปิดเทอร์โบกันไปเลยแล้วกันจ้าปรึบนี่ขายผักขายปลาในตลาดใดๆก็แล้วแต่มีเยอะแยะมากมายในไทยริเวอร์ อ่ะ ปึ๊บ ดอกแรกผ่านไป ดอกสองก็ยังคงหมุนอยู่เอ๊ะฉันไม่แน่ใจว่าฉันเปิดเทอร์โบหรือเปล่า <laughs> ทำไมน้องหมุนนานเหลือเกินนี่ ข้อดีที่ชอบเล่นเกมของ พี จี ก็คือว่าก็มีฟีเจอร์ให้เราซื้อนั่นเอง ก็คือแบบว่าแต่ค่ายอื่นนะบางค่ายเขาก็จะมีฟีเจอร์ให้เราได้เลือกซื้อเหมือนกันนะแต่ไม่ทุกค่ายแต่ของ พี จี นี่ก็คือแบบว่าการซื้อฟีเจอร์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวเหมาะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากแบบว่าปั่นให้มันเมื่อยมือก็คือแบบว่ากดกดไปแบบแล้วก็ซื้อฟีเจอร์ไปเลยจ้าเร็วดะรวดเร็วทันใจได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยเออคนแบบว่าใจลงใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็กดซื้อไปเลยอ่ะขายผักขายปลาในตลอดในตลาดกันไปดูซิถ้ามันไม่ไหวฉันก็คงจะซื้อฟีเจอร์แล้วแหละ <laughs> อ่ะตัวนี้ scatter สี่ตัวนะเป็นผู้หญิงพายเรือนะจ๊ะ เป็นสล็อตห้าแถวปกติทั่วไป ขายสล็อตคงจะคุ้นเคยกันดี นี่มะเขือพวงมาเลยจ้ะ นานๆมาทีสงสัยขึ้นราคามาได้หนึ่งร้อยแปดบาทเลยทีเดียวเจมาไหมอีกสักตัว ท่าทางจะไม่ อ่ะไปต่อค่ะ นี่ปลาหมึก ต่อไหม โห น้องไม่ยอมต่อ น้องไม่ยอมต่อซื้อฟีเจอร์ไปเลยจ้า มาดูว่าการลงทุนของเรา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนี้ เราจะได้มากน้อยแค่ไหน อ่ะ ได้มา scatter หมุนฟรี สิบสี่ ครั้งไปกันเลยจ้า scatter ห้าตัวของฉัน ลงทุนไป สองพันสองร้อย นะคะทุกคนค่ะนี่ดอกแรกได้มา เก้า บาท นี่มีวายอีกสองนะจ๊ะ ไปกันจ้า ยาวๆ นี่สวยจ้า คูณสองไปเลย ขอวายยาวๆ ขอวายยาวๆ มาอีกไหม ฟรึบมา สวยหยดจ้า นี่วายมาอีกจ้า เป็นไง ไปกันต่อ ขอแบบยาวๆ การลงทุนครั้งนี้จะแบบว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่า อ่า เรามาลุ้นกัน ฟรึบสวยค่ะ ไปกันต่อ ยังจะต่อได้อีกไหม โอ้โห ไม่ได้ ไม่เป็นไร ยังเหลือการหมุนฟรีอีกทั้งหมด สิบสาม ครั้ง ดอกแรกก็เลขสวยสล็อตตองเสร็จกันมาเลย อ่ะ ไปกันต่อกับอีก สิบสาม ครั้งที่เหลือค่ะ มาค่ะ สวย ต่อไหมเอ่ย ต่อค่ะ ขอสีสวยค่ะ ต่อไหมเอ่ย คิวมา โห คิวไม่มา เหลืออีกแปดครั้งที่เหลือนะ จะได้ทุนคืนหรือเปล่า <laughs> ให้ได้กำไรสักกรุบกริบไหม โอ้โห แถวแรกเคไม่มา หนึ่งครั้งสุดท้ายของเรา โถน้องไม่ยอมมา ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จในการซื้อฟีเจอร์ของ Thai River ของเรานะจ๊ะอะแต่ถ้าใครชื่นชอบเกมแนวนี้ลักษณะแบบนี้ แล้วแบบชอบซื้อฟีเจอร์ก็คือไปกันเลยจาก pg มีหลายเกมให้เลือกซื้อฟีเจอร์นะจ๊ะ มีสวยจบครบอยู่ใน Spin Nine ทีเดียวเลยแล้วกันเอาวันนี้ฝากไว้แค่เพียงเท่านี้วันนี้ลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอและเล่นให้ดูวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ